พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะตัดซองของ Topps Now ที่มาส่งนะครับว่า รุ่นของ Sancho นะครับว่าข้างในมันจะมีพวกใบ Run Number หรือเปล่า นะครับก็คือเป็นการ์ดที่สั่งมา 40 ใบ สภาพซองก็คือยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่มีร่องรอยการแกะจากต่างประเทศ แล้วผมเองก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะฮะ เดี๋ยวจะดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันมีใบพิเศษหรือเปล่า ก็มาเป็น2แพ็คนะครับแพ็คหนึ่งน่าจะ20ใบเพราะผมสั่งเป็นทั้งหมด40ใบ ผมยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับว่า รุ่นนี้ใบนี้มัน print run ทั้งหมดจำนวนเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ก็คือไม่มีอะไรนะครับพิเศษ ดูอีกปึ้งหนึ่งนะครับ อุ้ยขาดเลย เสียดายมาก กล่องนี้ก็อีก 20 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ก็คือไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เดี๋ยวจะติดต่อไปหาสมาชิกผู้ที่จองไว้นะครับ โอเค จบข่าวสั้นครับ